ไม่มีพิธีรีตอง วันนี้ก็เป็นวัน อังคารสิบแปดแล้ว อีกไม่กี่วันก็จะหมดเดือนมกราคม สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อีกไม่นาน ก็จะหมดเดือนมกรา จากไปยังไม่มีวันกลับอีกแล้ว เดือนมกราเป็นเดือนแรก ของ ปีใหม่ ใน การชนรอบ ของ การหมุนวน ประเด็นวันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ ความคิด ความคิด ภาษาพระ ก็เรียกว่าสังขาร พอสังขารนี่ก็ <coughs> มีได้หลายความหมาย ความหมายการปรุงแต่ง ความหมายของการคิด จินตนาการ โลก ของมวลมนุษยชาติ ที่ มีอะไรต่ออะไรมากมายก็เพราะมนุษย์เป็นนักคิด มวลมนุษยชาติเป็นนักคิด นักคิดนักจินตนาการ อะไรที่ หลายคนในสมัยโบราณนึกไม่ถึง มันก็มี อย่างเรื่องของ เทคโนโลยีทั้งหลาย เราไม่นึกเลยว่า ปัจจุบันนี้โทรศัพท์มือถือจะกลายเป็นทุกอย่างของชีวิต กลายเป็นปัจจัยสำคัญ จะดูโทรทัศน์ จะทำอะไรจะถ่ายลงถ่ายรูปอะไรได้หมด เก็บข้อมูลอยากจะรู้อะไรก็ กดเข้าไปใน Google ใน YouTube เราก็จะรู้อะไรหลายๆอย่างเพราะคน มวลมนุษยชาติทั้งโลกนี่ก็นำมาบรรจุไว้ ใน โซเชียลมีเดีย โซเชียลเน็ตเวิร์ก ธรรมะ ของพระพุทธเจ้าก็ได้ มีการนำมาบรรจุ ไว้ หลากหลาย หลากหลายอะไรไม่ใช่หลากหลาย วิธีหลากหลายวิธีการหลากหลายรูปแบบ แต่สำคัญที่สุด ก็คือเรื่องของ ความถูกต้อง เขาจึงต้องมี ข้อกฎหมายในการที่จะควบคุมดูแลการเสนอข่าวสาร ที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง เราจะเห็นควันไฟ <laughs> ควันไฟ ควันไฟ ฟันไฟ บางคนก็เรียกสลับกัน ฟันควาย จริงๆฟันก็คือควัน ถ้าฟันนี่หมายถึง สิ่ง อวัยวะใช้สำหรับบดเคี้ยวอาหาร ความคิดมันก็เป็นความหลากหลาย ของ สภาพจิตของคน <coughs> แล้วก็ยึดติดในเรื่องของความคิดของตนเองบ้าง ยึดติดใน เรื่องของ ตนเองที่ จะต้อง ดี บางคนก็เลย เกิดความคิดไปในทางที่ไม่ดี คิดในทางที่ไม่ดีก็คือคิดทำร้ายตัวเอง คิดทำลายตัวเองเพราะคิดว่าเราคง ไม่มี <coughs> ไม่มีความสุขต่อไปก็กลายเป็นโรคซึมเศร้า มันก็มาจากความคิด มาจากจินตนาการจินตนาการให้ตนเอง มี ความ โศกมีความเศร้า พอมีความโศกมีความเศร้าเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันเศร้าจัง ที่มันความคิดเนี่ยมันเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ <coughs> เพราะว่าตาเห็นหูได้ยินจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้มรสใจ กายถูกต้องโผฏฐัพพะใจนึกคิดธรรมารมณ์อารมณ์ที่เกิดขึ้นกับใจ จากเห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรส เพราะส่วนใหญ่คนที่ มีความซึมเศร้าเนี่ยเป็นเพราะว่า จินตนาการ จาก <coughs> เห็นได้ยิน ส่วนเรื่องของได้กลิ่นเรื่องของลิ้มรสนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะส่วนใหญ่ ความทุกข์ทั้งหลายของมวลมนุษยชาติ เกิดขึ้นมา จาก ประตูสองประตูคือประตูตากับประตูหู ที่สร้างเรื่องสร้างราวทั้งหลายแหล่ <coughs> เวลาที่เรา เข้าไปดูหนัง <coughs> ในโรงหนัง โรงภาพยนตร์หรือดูโทรทัศน์ ก็มีสองอย่างที่สัมผัสก็คือตากับหู <coughs> ถ้าไม่มีตาแล้วก็หูอย่างเดียวฟัง มันก็ทำให้เกิดจินตนาการที่สาม <coughs> คือสามประตูตาหู แล้วก็ใจ <coughs> ประตูใจ <coughs> ไอ้ประตูใจที่ว่านี่ไม่ได้หมายถึงประตูใจที่เขาร้องเพลงก๊อกก๊อกก๊อก ประตูแห่ง จินตนาการ ประตูแห่ง การทำให้มนุษย์มีความสุขมีความทุกข์ ก็เกิดขึ้นจาก ประตู สองประตูแล้วมันก็ไปปรากฏที่ประตูที่สาม ประตูนี่หมายถึงการเชื่อมต่อเพราะว่าบางทีในเวลาที่พระเขาสอนว่าอายตนะ อายตนะคืออะไร คือเครื่องเชื่อมต่อ จากตนเองกับโลกภายนอก <coughs> ประตูตาประตูหูประตูจมูกประตูลิ้นประตูกายและก็ประตูใจ มัน ก่อให้เกิดความทุกข์โทมนัสสาหัสก็ได้ ก่อให้เกิดความสุข ความปล่อยวาง คือพูดถึงเรื่องของการปล่อยวางก็ไม่ต้องไป พูดถึงเรื่อง ไม่ไม่ต้องไปนึกถึงการปล่อยวางสูงสุด แค่เรารู้ว่าเข้าใจเท่าปลายเข็มว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปแป๊บเดียววิบเดียว วิบนี่ยังช้า พูดคำว่าวิบเนี่ยยังช้ากว่า สิ่งที่มันเกิดและดับเกิดและดับทันที คำสอนของพระพุทธเจ้าและสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นั่นเป็นเครื่องช่วยให้มวลมนุษยชาติเนี่ย ได้พ้นจากภัยคือความทุกข์ได้ แต่ว่า <coughs> ก็เป็นสิ่งที่มวลมนุษยชาติไม่ต้องต้องการ คือต้องการทรัพย์สมบัติต้องการชื่อเสียงต้องการคนนิยมยกย่องต้องการนู่นนี่นั่นไม่ต้องการอำนาจต้องการ ฤทธิเดช สารพัดอย่าง ไม่มีก็ อุปโลกเอาเอง <coughs> ว่ามีฤทธิ์มีเดช ซึ่ง มันก็ก่อให้เกิดความทุกข์ มากมาย มากมายหลาย หลายหลาก เมื่อ <coughs> ความทุกข์เกิดขึ้นแล้ว เราก็ไปยึดเอาความทุกข์นั้นอีก ความทุกข์จากการได้ยิน ความทุกข์จากการได้ได้เห็น แล้วก็ยึดเข้ามาไว้ในใจ แล้วก็ สะสมวนเวียนอยู่อย่างนั้น ทั้งๆที่มันก็หายไปตั้งนานแล้วแต่ยัง มานั่งคิดนั่ง มโนไปเรื่อย <coughs> จึงหาความสุขไม่ได้ ในชีวิตประจำวัน ที่เรา พูดถึงเรื่องของ สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้เนี่ย เป็นประโยชน์ต่อมวลมนุษยชาติ ที่จะก่อให้เกิดความผาสุกในการดำเนินชีวิตได้ มีบางคนก็บอกว่าศึกษาพระธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าเพื่อจะนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน <coughs> บางทีเราก็ไม่รู้ว่าพระพุทธเจ้า สอนอะไรสอนอย่างไรสอนสิ่งไหนบ้าง เราก็ไปนึกแต่ว่าสอนให้ทำทานให้รักษาศีลเราก็ทำทานมาเป็น ยี่สิบสามสิบปีมาเกือบตลอดชีวิตเราก็ยังยากจนอยู่อะไรอย่างนี้ มันก็เลยทำให้ เกิดความทุกข์ว่าเอ๊ะทำไม พระพุทธศาสนาไม่ได้ช่วยอะไรให้เราร่ำรวยเลย คนก็เลย <coughs> คน แก่วัดทั้งหลายแหล่ก็จะบอกว่า เป็นเพราะกรรมเก่า เราต้องสร้างกรรมดีไปเรื่อยๆเพื่อจะได้สะสมเอาไว้ ชาติหน้าจะได้ ไม่ลำบาก เหมือนชาตินี้ <laughs> ก็เป็นเรื่องที่ที่ดีที่ว่าให้คนได้มีโอกาส สร้างความสบายใจด้วยการบริจาคด้วยการให้ เพราะการบริจาคหรือการให้เนี่ยก็จะช่วยให้ <coughs> สังคมเรา มีความเมตตามีความเกื้อการุณกัน โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องของการ ถวายทานแด่พระภิกษุนักบวชบรรพชิต เราจะใช้หลายคำแต่จะไม่ใช้คำว่าพระสงฆ์ เพราะว่าคำว่าสงฆ์นี่แปลว่า <coughs> หมู่ กลุ่ม แต่ เราไม่ได้ <coughs> พูดถึงคำสอนที่ถูกต้องแท้จริงของพระพุทธเจ้า เพราะคำสอนที่ถูกต้องแท้จริงของพระพุทธเจ้าก็คือเรื่องของการกระทบ ประตู เปิดประตูออกมาแล้วก็เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสทั้งหลายแหล่ มันเป็นเรื่องที่สำคัญที่ก่อให้เกิดความ ทุกข์หรือความสุข แต่ทุกข์หรือสุขเนี่ย ที่เกิดจากการเห็นได้ยินได้กลิ่น แล้วก็ไปจินตนาการไปสร้างไปสังขารอะไรขึ้นมาเนี่ยเพราะว่า เรามีอยู่ตัวหนึ่งก็คืออวิชชาความไม่รู้หรือรู้ไม่จริงรู้ไม่ถูก อวิชชาก็จึงกลายเป็นตัวสร้าง สร้างภพสร้างชาติสร้างสังสารวัฏอะไรไปเรื่อย สร้างกิเลสสร้างกรรมสร้างวิบาก ก็จะเป็นวิบากส่วนใหญ่วิบากที่สร้างกันก็จะเป็นวิบากไม่ดี <coughs> วิบากดีเราไม่ไม่มีใครสร้าง เรานึกว่าสร้างบุญแล้วจะเป็นวิบากดี แต่บางทีบุญเราก็ทำไม่ถูก จะทำให้ถูกอย่างไรก็ต้องไปฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าจะรู้ว่าบุญคืออะไร บุญทำอย่างไร และคนที่ทำบุญต้องทำด้วยปัญญา <coughs> ไม่มีปัญญาจะได้บุญนิดเดียว ฉะนั้นหากว่าเรา ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่ถูกต้องแท้จริง ว่ากิเลสอาสวะทั้งหลายเกิดขึ้นจากตาหูจมูกลิ้นกายใจที่มันกระทบกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะแล้วก็ธรรมารมณ์ เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว เราก็ สามารถที่จะเกิดปัญญาหรือความรู้ความเข้าใจ สภาพธรรมแท้จริงที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป <coughs> ความคิดทั้งหลายแหล่มันก็จะค่อยๆ เข้ามาสู่ปัญญาหรือความตรงความถูกต้อง เมื่อมีความทุกข์เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้ วาตภัย บ้านพัง อะไรเหล่านี้ก็ ก็จะเกิดความเข้าใจสภาพธรรมว่ามันแป๊บเดียว พอบางคนพอเกิดน้ำท่วมขึ้นมาก็ทุกข์ทรมานใจ เกิดไฟไหม้บ้าน <coughs> ก็ทุกข์ทรมานใจ ลมพัดบ้านพังไปก็ทุกข์ทรมานใจอีก ในความทุกข์มันอยู่ในใจ เสร็จแล้วถามว่าเราจะออกไปได้ยังไง มันไม่ต้องมาออกไปมันดับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวดับแป๊บเดียวดับวิบเดียวดับวิบเดียวดับ ไอ้สิ่งที่เรา เราคิดว่ามันยังอยู่นะเพราะว่าเราไปยึดอดีตไว้เท่านั้นเอง มีหลายคนที่เจ็บป่วย เจ็บป่วยด้วยโรคร้ายทั้งหลายแหล่ มีไม่กี่วันก็เขาจะให้ไปตรวจ เชื้อไวรัสตับ ว่าถ้าเป็นไวรัสตับก็จะมีโอกาสเป็นมะเร็งตับเอาไปใหญ่ คนที่ป่วยด้วย หลายๆโรค บางคนอาจจะป่วยป่วยทางกายอย่างเดียว ใจไม่ป่วยก็มี แต่บางคนนี่ป่วยทั้งกายป่วยทั้งใจก็หมดสภาพ มันก็นั่งทรมานไปเรื่อยทรมานใจ เพราะชีวิตคนเนี่ยมันไม่ได้ยืดยาวอะไรมาก <coughs> มันสั้นนิดเดียว แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตายแล้ว เราจะอยู่ได้สักกี่วันอะไรอย่างนี้ หรือคนที่มีอาการเจ็บป่วยทางร่างกาย แล้วก็ไม่ป่วยใจแต่ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของป่วยทางสมอง อัลไซเมอร์ <coughs> หรือความป่วยทางสมอง มันเป็น คือสมองมันไม่ทำงาน พอสมองไม่ทำงานก็เป็นอัลไซเมอร์แล้วหลงลืม กินก็ไม่ได้กิน หิว หิวอยู่ตลอดเวลาแต่ไม่รู้ว่ามันหิวจริงหรือหิวปลอม ความจำเสื่อมบางทีความจำไม่เสื่อมแต่เกิดโรคทางสมองเกี่ยวกับเรื่องของ ความคิดจินตนาการ แล้วก็ เหมือนได้ยินเสียงเพราะเคยเห็นหลายคนเป็น พอได้ยินเสียงว่าเหมือนมีมาคนมาด่าก็ด่ากลับไปตะโกนโดยที่ตัวเองไม่รู้เนื้อรู้ตัว เป็นเห็นเป็นหลายคน แม้แต่ แม่ของตัวเองก็เป็น กินยาก็ไม่หาย ไม่หาย เพราะมันประสาทมันเสื่อมสมองมันเสื่อมไปเลย ก็ต้อง ให้คนที่เขารู้จัก อะไรอ่ะเขาเรียก เอ่อ เหมือนไม่ต้องไปโกรธคนที่เป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ ก็ใช้เวลาตั้งหลายปี แล้วก็รักษาก็ไม่หาย ตอนนี้ท่านก็จากไปแล้ว จากไปตั้งหลายปีแล้วด้วย โรคภัยไข้เจ็บมันก็เป็นสิ่งที่มาพร้อมกับกับมวลมนุษยชาติ พร้อมกับการเกิด ในโลกทุกอย่าง มันเกิดขึ้นทางร่างกาย โรคสมองมันก็เป็นโรคทางกาย มันไม่ใช่โรคทางใจ โรคทางใจคือโรคคิดนี่แหละคิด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  ไอ้ความคิดนี่เราก็ไปไปบังคับให้มันไม่คิดก็ไม่ได้มันก็คิดไปเรื่อย แต่สิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัส ให้รู้ก็คือว่า เกิดดับแป๊บเดียว เกิดขึ้นแล้วดับไปมันสั้นนิดเดียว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 ไปเรื่อยๆมันสั้นนิดเดียวพอเรารู้ว่ามันสั้นนิดเดียว และเราก็ต้อง ให้รู้ว่ามันสั้นนิดเดียวจริงๆแล้ว เราก็จะได้ไม่ไม่ต้องไปเก็บเอามาคิดต่อไป แค่นี้ บุญกุศลที่เกิดขึ้นจากการพูดจาคนเดียว ก็ขออุทิศให้กับบรรพชน บรรพบุรุษ บุพการีพร้อมด้วย เทวดา อุมมะเทวารุกขเทวาอากาศเทวา แล้วก็เทวดาทั้งหลายแหล่ ที่เป็น เทวดา สัมมาทิฏฐิ ร่วมกันอนุโมทนาบุคคลที่มีความรู้ความเข้าใจ มีปัญญาที่จะช่วยกัน เผยแพร่คำสอนของพระพุทธเจ้าก็ร่วมกันเผยแพร่คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของมวลมนุษยชาติ เพื่อจรรโลงพระศาสนาต่อไป